โดยที่ว่าเนื้อกุรบันดังกล่าวนั้น นะเราพาไปให้กับบุคคลต่างศาสนา ที่ไม่ใช่เป็นมุสลิม นั่นเรื่องนี้นี่เป็นเรื่องที่ละเอียดละอ่อนเลยครับเพราะบางมากน่าจำเป็นผมจะต้องชี้แจงรายละเอียดเพื่อความเข้าใจให้กับพวกเรา นะเลกาเพื่อนพี่น้องที่ต่างศาสนาที่อยู่รวมในสังคม เดียวกันเนี่ยให้เข้าใจเป็นเบื้องต้น เพราะถ้าว่าไม่มีการชี้แจงเพื่อสร้างความเข้าใจเนี่ยสื่อต่างๆสามารถที่จะบิดเบือนได้ นะไปจับตรงโน้นสักตนนะไปเอาตรงนั้นมาสักตน แล้วถึงเอามาปะเข้ากันชนเข้ากันนะซึ่งก่อให้เกิดปัญหา สร้างความแตกแยกในสังคมระหว่างปัญหาศาสนา จริงๆแล้วตรงนี้ เราอยู่รวมกันมานานไหมเจ้ะนะตั้งแต่ไหนแต่ไรรุ่นตัวยังตัวยุดเราเนาะก็อยู่กันมา ด้วยความเข้าใจมาตลอดแต่ว่า มันเป็นฝีมือนะบางกลุ่มบางพวกเท่านั้นเองที่พยายาม หยิบยก นะปัญหาศาสนา ที่จะมาสร้างความแตกแยกในการใช้ชีวิตรวมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมเนี่ย
เชิญรวมมาบริจาคนะเป็นรถถ่ายทอดสดเป็นรถไลฟ์สดเคลื่อนที่ได้ตามหมายเลขบัญชีธนาคารกรุงไทยนายไกรสอนยีสมัน เนาะในรหัส 9130332842
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบ والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد ก็พูดคุยนะทักทายทำความเข้าใจกันสักนิด เรื่อง ปัญหากุรบันนะที่จะถึงต่อไปข้างหน้าเนี่ย ก็หลังจากที่หยุดไปนานนะ 2-3 เดือนได้นอนได้เลยเนาะ ทั้งบวชทั้งอะไรเลย การนี้ก็ไม่ใช่ลาวเลยนะพอสิ้นเดือนนี้นะ31วันที่1นี่ก็เบอร์จีรายายี่ซะแล้วลาว นะเพราะฉะนั้น <coughs> สิ่งที่เราจะทำการต่ออัดปักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในอิบาดัตในอีดินอัลฎอฮานี่คือการเฉือดกุรบัน นะ แต่ประเด็นวันนี้นี้นะมีหลายๆคนนะ บอกว่าช่วย ให้เล้งเรื่องนี้สักที เนาะสิทธิหน้าที่ของบุคคลที่ได้รับเนื้อกุรบันเลวนี้ พาไปทำไรได้มั่ง นะเนี่ยพาไปทำอะไรได้มั่ง นั่นคือเป็นประเด็นอยู่ว่า ก็ถามว่าสมมติว่านายโกนางโคนี่แหละ เขามาถึงเช็คเนื้อกุรบันนาย เนาะเราขรับแล้วเนาะ แต่พอหลังจากนั้นพอเรารับเนื้อกุรบันไปแล้วเนี่ย นะเราพาไปขายมังเราพาไปให้มัง โดยที่ว่าเนื้อกุรบันดังกล่าวนั้น นะเราพาไปให้กับบุคคลต่างศาสนา ที่ไม่ใช่เป็นมุสลิม นั่นเรื่องนี้นี่เป็นเรื่องที่ละเอียดละอ่อนเลยครับเพราะบางมากน่าจำเป็นผมจะต้องชี้แจงรายละเอียดเพื่อความเข้าใจให้กับพวกเรา นะเลยกาเพื่อนพี่น้องที่ต่างศาสนาที่อยู่รวมในสังคม เดียวกันเนี่ยให้เข้าใจเป็นเบื้องต้น เพราะถ้าว่าไม่มีการชี้แจงเพื่อสร้างความเข้าใจเนี่ยสื่อต่างๆสามารถที่จะบิดเบือนได้ นะไปจับตรงโน้นสักตนนะไปเอาตรงนั้นมาสักตน แล้วถึงเอามาปะเข้ากันชนเข้ากันนะซึ่งก่อให้เกิดปัญหา สร้างความแตกแยกในสังคมระหว่างปัญหาศาสนา จริงๆแล้วตรงนี้ เราอยู่รวมกันมานานไหมเจ้ะนะตั้งแต่ไหนแต่ไรรุ่นตัวยังตัวยุดเราเนาะก็อยู่กันมา ด้วยความเข้าใจมาตลอดแต่ว่า มันเป็นฝีมือนะบางกลุ่มบางพวกเท่านั้นเองที่พยายาม หยิบยก นะปัญหาศาสนา ที่จะมาสร้างความแตกแยกในการใช้ชีวิตรวมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย สืบเนื่องมาเบื้องต้นว่าเนื้อกุรบันนั้น บุคคลต่างศาสนานั้นกินได้ไหมไม่เยอะ นั่นผมพูดในกรอบของแนวทางมัซฮับชาฟีอียะห์ที่เรายึดถือเนี่ย เนื้อกุรบันนี้ก็คือให้เราเข้าใจว่า เป็นสัตว์ เป็นสัตว์ที่ ถ้าภาษานูนั้นเขาเรียกว่าเป็นสัตว์ที่ไหวบูชา สัตว์บูชาสัตว์ที่เราทำอิบาดัตตะกอรุบต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นการจำเพาะในวัน อีดเนาะวันรายายีและก็วันตัชรีก3วันทั้งหมดคือ4วัน สัตว์นี้วัวนี้แพะแกะนี้สัตว์กุรบันนี่เขาเรียกเป็นสัตว์พิเศษ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดจำเพาะเจาะจงว่า ให้เป็นดิยาฟะตุลลอฮ์ลิลมุสลิมินคือไหวเลี้ยงจำเพาะบรรดาคนมุสลิมินเท่านั้น เนี่ย ถึงแต่เดี๋ยวพี่น้องต่างศาสนาเพื่อนรวมต่างศาสนามองว่าอ่ะปันปรืออิสลามล่ะมันเละว่ามันเมียเรากินมันเกลียดนะวะนะมันปโนปนีอันนี้ไม่ใช่ นะเพราะฉะนั้นถ้าเราทำกุรบันนี้ ไอเนื้อที่ไม่ใช่กุรบันนั้นนะเนื้อหัวธรรมดาเราก็เก่งก็สักถานะต้มก็สัก ถา เราก็สามารถที่จะให้เพื่อนรวมต่างศาสนาได้กินได้ เนี่ย เพราะว่า มนุษย์ทั้งหมดในโลกนี้นี่ไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดก็แล้วแต่เลยนะ ในการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการใช้ชีวิตบนโลกดุนยานี่เป็นที่อนุญาต เจ็บไข้ได้ป่วยที่ไม่ใช่บุคคลที่ไม่ใช่มุสลิมนะเจ็บไข้ได้ป่วยเราไปเยี่ยมได้ไหมไปเยี่ยมได้ นะบางคืนเป็นตายเราไปเยี่ยมได้ไหมไปเยี่ยมได้ นะเขาไม่มีอาหารการกินเราพาข้าวสารไปให้พาอาหารไปให้ได้ไหมอนุญาต ไฟไหม้บ้านเขาเดือดร้อนนะทั้งที่ไม่ใช่มุสลิมก็ดีเราช่วยเหลือได้ไหมอนุญาตอนุญาตทั้งหมด เข้าใจเลยนะแต่โดยจำเพาะอย่างยิ่งสัตว์ดังกล่าวที่เป็นสัตว์กุรบันนี้ ให้เราเข้าใจว่าเป็นสัตว์ที่พิเศษ พิเศษดิยาฟาตุลลอฮ์ลินมุสลิมีน ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะ ให้เป็นอาหารของบรรดาเหล่ามุสลิมีนโดยเฉพาะอย่างยิ่งปากีตมิสกิน คนยากคนจน นี่ อันนี้คือเป้าหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ชะรอตกนักคือให้ปากีตมิสกินคนยากจนคนนานาท้าได้มีความสนุกสนานได้กินเนื้อหัวสักที่ นะ แต่ส่วนมากเรากี่พิษวัตถุประสงค์เลยนะ <laughs> ไอ้คนจนนะเราปาในตะโกนแต่กับมัน <laughs> แต่คนรวยๆนะเราปาสักเต่านาคานั่นเราปาไปให้เนี่ย เรามาสลับซับเปลี่ยนจนกระทั่งว่าพิษวัตถุประสงค์ นะ นั่นแหละคือเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าหมู่บ้านเราอยู่ใน มีเพื่อนมี อะไรก็เรียกเพื่อนรวมต่างศาสนาอยู่รวมกันหลายๆคนนี่เคนี้เรารวมหัวสักที่หนึ่งสมมติว่ากุรบันหัวหนึ่ง7ส่วน นะ เอาในยอมเรานี่7ส่วนจริง เราทำกุรบันนี่6คน นะ เสร็จแล้วมันเหลืออีกส่วนหนึ่งส่วนที่7นั้น นะสมมติว่า6คนนี้คนละ 4,000 4,000 สมมติไปถึงไอ้ส่วนที่7นั้นเราบวกเพิ่มไปเลยแล้วช่วยกันสักนิดคน ช่วยกันซื้อส่วนที่7ที่เหลือ ให้เป็น ส่วนวาง ให้เป็นเนื้อธรรมดา พอเป็นเนื้อธรรมดาปั๊บเนโนนถาหนึ่งนั้นเราต้มเราเก่ง นะเพื่อนที่ต่างศาสนามาเราสามารถที่จะให้เขากินได้ นะเห็นไหม มันมีวิธีการที่เราสามารถที่จะอยู่รวมกันได้ในสังคมนี้ แต่เราอย่าลงกลเพียงแค่กลุ่มคนบางกลุ่มบางส่วนเท่านั้นที่พยายามเอาเรื่องศาสนามาสร้างความแตกแยกในสังคมบ้านเรา เท่านั้นเอง พอเกะกะลาวก็เหมือนแล้วนะ <coughs> จ่ายเปะสองตัวก็หามาสักตัวก็เลยเปะสักตัวก็ละเราเก่งสักทาก็ลาวเนี่ย ไม่มีปัญหาแต่ประการใด พอเข้าใจเลยนะ แต่ไอ้มัซฮับ อื่นๆที่เขาถือว่าบุคคลต่างศาสนากินได้นั้นไอ้นั่นก็ไม่มีปัญหาเลยแต่ก็ถือไปตามนั้น แต่เรานี่ถือไม่ได้เลยเพราะว่าสมมติว่ามัซฮับฮานาฟีแบบนี้ บุคคลต่างศาสนามาที่บ้านนี่กินได้ แต่วันนั้นแล้วเราต้องเรียนก็ลาวเลยกุรบันตามฮานาฟีหลักการตามฮานาฟีพันปรือซานาว่ามันอีไปกันยาว นะเลยก็เรายึดถือตามมัซฮับ ชาฟีอี นะ พอเราเข้าใจตรงนั้นแล้วถึงหลังจากนั้นเรามาเล่ตรงนี้แล้วที่เขาถามกัน คือพอว่าเรานี้ได้รับเนื้อกุรบันไปแล้วก็มาเจก นะ ถึงเสร็จแล้วหลังจากนั้นเรานี้พาไปเจก พาไปให้ โตกับบุคคลที่ไม่ใช่มุสลิมได้ไหม นะไอ้เจ้ามนุษย์ที่เลี้ยงมาเจ้ากุรบันอันนั้นไม่ได้อยู่แล้วนะ แต่เราคนที่รับเนื้อกุรบันมาแล้วเนี่ย เผอิญเพื่อนต่างศาสนามาที่บ้าน ในน้ำตัวเย็นยังไม่ละไปแล้วไปแล้วเนี่ยตัวเย็นพอเปิดตัวเย็นปั๊บ <laughs> เนาะเนื้อกุรบันตามถากลิ้งเลื่อนลงมา <laughs> กำมังที่มันมากเต็มตัวเย็นเรานั่นนะ ก็เลยเพื่อนต่างศาสนาเห็นก็ เร็วเร็วเร็วปีสาวได้มาที่ข้างในแหละเนื้อจานเสีย เราก็ที่ไม่ให้นั่นนะ เนี่ย ถึงเพราะฉะนั้นเราให้ได้ไหม นะก็คือให้ไม่ได้ ให้เราเข้าใจว่าสัตว์ตัวนี้คือเป็นสัตว์ที่พิเศษนะเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเรานี้ นะเป็น คนรับเนื้อกุรบันมาแล้ว นะ ไม่อนุญาต เนาะ ให้กับ นำไปให้หรือนำไปขายต่อบรรดาบุคคลต่างศาสนา เราว่าไงดีนะเนาะถ้าก็ให้หัวมาตั้งหัวละเราว่าทำนางว่าไม่เยอะ <laughs> ก็พอทำนางเสร็จแล้วไปไหนลาดบางแก้วนู้นเลยนะตุ้ง20 20เสตุ้งเก้าซึ่งมันไปกันเป็นอย่าง เนี่ยดังก็ไม่ได้ ถ้าว่าไปขายต่างกับให้กับบุคคลต่างศาสนาหรือไปเจกหรือไปให้หรือไปขายอันนี้ไม่ได้ทั้งสิ้น นะ ไม่ได้ทั้งสิ้น นี่ที่พูดทั้งหมดนี้ผมพูดในกรอบของมัซฮับ ชาฟีอียะห์นะที่เรายึดถือกัน นะ ถึงเพราะฉะนั้นมาเล่ในประเด็นที่เขาถามว่าปากีตมิสกิน เมื่อรับเนื้อกุรบันไปแล้วนี้นำไปตะซอรุบ นำไปบริหารจัดการแบบไหนได้มั่ง เนาะอันนี้คือจำเพาะปากีตมิสกินนั่น นั่นคำตอบของเรื่องนี้นี่อนุญาตให้คนปากีตมิสกินทำการตัสรุปเนื้อกุรบัน คำว่าตัสรุปก็คืออนุญาตให้ปากีตมิสกินเมื่อรับเนื้อกุรบันแล้วนี้ พาไปทำไรก็ได้ พาไปขายก็ได้พาไปฮาดิโยให้กับคนที่รวยก็ได้พาไปซอดากอทำบุญกับคนจนลาวก็ได้ คนปากีตมิสกินรับไปแล้วทำได้หมดแต่ยกเว้นอย่างเดียวคือย่านำไปให้กับ บุคคลต่างศาสนา นะ บุคคลที่ไม่ใช่มุสลิม เท่านั้นเอง นะเท่านั้นเอง แต่ถ้าเราคงใจกับ เพื่อนต่างศาสนาที่อยู่รวมกันนี่นะเราก็ต้องหาเนื้อหัวเอิญ เนื้อเอิญที่ไม่ใช่เป็นเนื้อพิเศษ ในวันนั้น เอาไปแจกจ่ายเลยก็ให้ อันนี้ไม่ได้ นะ ถึงแม้ว่าจะเป็นมือที่สองมือที่สามมือที่สี่สักที่ก็ตามเหลียวเตะเลย ไอ้เจ้ามันก็ให้กับ บุคคลต่างศาสนาไม่ได้คนที่รับไปแล้วก็ให้ไม่ได้มือสองมือสามมือสี่ก็ให้ไม่ได้ ที่ให้ไม่ได้นี่ย้ำสักที่ก่อนนะไม่ใช่เนื่องจากรังเกียจเดียดฉันไม่ใช่เนื่องจากสร้างความแตกแยกในสังคมไม่ใช่เหตุผลใดๆทั้งสิ้นเหมือนอธิบายมาแล้ว เพียงที่ว่าเป็นสัตว์ที่พิเศษที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาชะโรมีจุดประสงค์ป่าไม้เพื่อเลี้ยงปากีตมิสกินที่เป็นมุสลิมให้มีความอิ่มน้ำสำราญในวันรายาและวันตัชรีก3วันรวมกัน4วัน นะ เนี่ยเหมือนดังในหนังสือซาบิไลเล่มที่2หน้าที่229ว่า Dan harus bagi fakir mentasarrufkan daging kurban อนุญาตให้คนปากีตมิสกินนี้นำเนื้อกุรบันไปทำไร ไปจัดการบริหารดึงงานดีอยู่วาลพาไปขายก็ได้ คนปากีตมิสกินรับเนื้อกุรบันไปแล้วจานเสียวันนั้นนั่นนะเอ๊ะกินไม่หมดได้ขายว่า ขายได้ไหม ได้ Dan dihadiahkan แล้วพาไปฮาดิยอฮาดิยอคือให้กับคนที่ ร่ำรวยหรือให้กับคนที่สูงส่งประเสริฐกว่า ก็ได้ Dan disedekahkan และพาไปซอดากอแจกจ่ายให้กับคนปากีตมิสกินเหล่าก็ได้ Atau barang sebagainya หรือว่าที่เหมือนกับเรื่องดังกล่าว ได้ทั้งหมด Tetapi tewa tiada harus memberikan dia bagi kafir นี่แต่ว่าไม่อนุญาตให้นำไปให้บุคคลต่างศาสนา นะ ตรงนี้นี่ผมก็ไม่เล้งก็ไม่ได้เนาะแต่ถ้าเล้งเนี่ยพยายามสร้างความเข้าใจให้กับพวกเราเข้าใจตรงกันว่าไม่ใช่เป็นปัญหาเนาะที่สร้างความแตกแยกในเรื่องศาสนาในสังคมแต่อย่างใด นะเพียงแต่เราเข้าใจปฏิบัติและก็อยู่รวมกันได้นะไม่มีปัญหา เนาะในสบิลายเล่มที่2นาที229นาเลคันเล่อีกสำนวนหนึ่งเลยโนในหนังสือตุฟะ ตุฟะตุนมัวตาเล่มที่9นาที364บอกว่า วะลิลฟะกีรีอัตตะศรรุฟูฟีฮิบิบัยอวะกัยริ อนุญาตให้คนจนคนปาเกตมิสกิน รับเนื้อกุรบันไปแล้วนั้นนะพาไปขายก็ได้ นะก็มากเร่งกินแม่มดนะ หรือว่าไกรีอื่นจากการขายเราไปแจกคนนั้นเราไปให้คนนี้แต่นั้นแหละที่เอาไปให้เอาไปขายนั้นไอ้ลิมุสลิมินกามาอูลิมามิมมามัรรอวยะตี ต้องนำไปขายไปให้ไปแจกต่อ มุสลิมเท่านั้น นี่มุสลิมเท่านั้น เมื่อให้ต่อมุสลิมเท่านั้นเลยเกาลูฮูไอลิมุสลิมินนี้ฟะลายายูซุนะฮวุบัยอิฮิลิกาฟิรินดังนั้นไม่อนุญาตให้ขายเนื้อกุรบันนั้นลิกาฟิรินให้กับบุคคลต่างศาสนา นี่ไอ้นี่ไม่ได้ นะ และเช่นเดียวกันลายายูซุลินฟากิรนะฮวุบัยอินะฮวียินดีฮะลิลกาฟิรีขายหนังของกุรบัน คนปาเกตนี่เนาะเจ้ากุรบันก็ให้หนังกับเขาไปเขาพาไปขายลินกาฟิรีให้กับบุคคลต่างศาสนาก็ไม่อนุญาต นี่ไม่ฮารุสถือว่าฮาราม นะในหนังสือตุฟะห์เล่มที่9นาที364เอาเพราะฉะนั้นสรุปว่า ครับ ไหวได้นะ เราตากแดดมั่งเราใส่โตไว้มั่ง ครับ ครับ ไม่พลือ ครับ เดี๋ยวพี่น้องทางบ้านว่าอะไร ครูมันตอบนะโบมันเลี้ยงเดี๋ยวคำถามไม่รู้ฟังเนาะคือคำถามถามว่าเนื้อกุรบันนั้นนะเขาให้เราเลวนั่นเนาะเราก็เก็บไว้เลยใส่โตเย็นมั่งเราตั้งเด่นมั่ง เดือนสองเดือนสองสามเดือนด้วย นะพ่อกินเนื้อตุกเบอร์นะไม่ยากเหมือนกันล่ะ <laughs> เรากินเนื้ออื่นมั่งลาวเลย ได้ไหมถือว่าอนุญาต เนาะเหล็กสมัยก่อนเหล็กต้นอิสลามนบีห้ามว่าเนื้อกุรบันอย่าเก็บไว้เกิน3 วัน เดิมมันนั้น กับแต่ว่าหะดีษนั้นคือทุกนาซักทุกยกเลิกเสียแล้ว นะหะดีษที่ว่านบีเคยห้ามไว้ในช่วงแรกนั้น นะพอช่วงแรกนี่ไม่ได้เลยเนื้อกุรบันนี่ ต้องกำหนดเลยและอย่าเกิน3 วันพอทำให้พนันมันเก็บไว้ถึงโบที่ว่าอยากโบอยากจนโบที่ว่าต้องการจะกินไม่มีอะไรกินบนนี้เก็บไว้คนรวยเก็บไว้คนที่พ่อมีอันจะกินเก็บไว้ เลยนบีสั่ง3 วันต้องกินให้หมด ถึงทำผือละกินเองไม่หมดก็ เจกเลยนะ เจกกัน เดี๋ยวพอหลังจากนั้นหะดีษนี้ทุกนาซักทุกยกเลิก นะเก็บไว้แล้วนะเท่าใดก็ดี ครับ นั่นแหละเหมือนที่ว่าไม่ใช่เรากินตุกเบื่อทีแล้วนะเรากินมั่งเราเว้นวันสองวันพอว่าให้ เบื่อเนื้อกินแกงอื่นลาวเลยนะก็พอว่าวันเดือนก็พอซายาก็มากินลาว เอาสรุปโนสรุปว่าหนึ่งเราต้องคำนึงว่าแน่นอนพวกเรานี่ได้รับเนื้อกุรบันนี่แหละนะก็ได้เลยนะ แต่เราจะต้องคำนึงก่อนว่าตัวเราเองอยู่ในสถานะอะไร นะตัวเรานี่ เอาตัวเรานี่อยู่ในสถานะปาเกตมิสกินหรือ คนรวย ตัวเราที่รับกุรบันเนี่ย ถ้าเราปาเกตมิสกิน ผู้กรมของจัดการบริหารเนื้อกุรบันเหมือนที่ผมว่ามาเลยคดีนี่เลย ถ้าเราเป็นคนปาเกตมิสกินเนื้อนั้นเราอีขายก็ได้เราชี้ให้คนรวยก็ได้เราชี้แจกคนจนก็ได้เราชี้ทำนูรีก็ได้ นี่ ได้ทั้งหมดแต่ห้ามเพียงอย่างเดียวว่าอย่านำไปตัสรบไปขายไปให้กับบุคคลต่างศาสนากันแล้วกัน หันถ้าว่าเราเป็นคนปาเกตมิสกิน เอาเหลือถ้าเราไม่ใช่ปาเกตมิสกินล่ะ ไม่ใช่ปาเกตมิสกิน แล้วเราเป็นคนอะไรล่ะ คนรวย บอกคนรวยเอ๊ะตกใจเอ๊ะเราเป็นคนรวยเหรอ ก็คือคนที่ไม่ใช่ปาเกตมิสกิน นะ คือคำว่ารวยนี่มันฟังยากพี่น้องนะรวยนี่คือ มันมีไล่ขีดไล่คันนั้น นั่งเท่านั้นคนนั้นยังเท่านั้นคนนั้นยังมากเท่านั้นเท่านั้นเท่านั้น และง่ายๆว่าเราไม่ใช่คนปากีตมิสกินเนี่ย ถ้าเราไม่ใช่คนปากีตมิสกินนี่ตามโกนมั่วตามมัดนี่ยึดถือว่าถ้าเรารับเนื้อไปแล้วนี่ นะ ไม่อนุญาตนั่นให้ไปขายนี่ขายไม่ได้ ไปเฮบอคำว่าเฮบอคือไปเจกให้กับคนอื่นด้วยความรักความเสน่หาก็ไม่ได้ ที่คนรวยทำได้เพียงอะไรมั้ง คนรวยที่ทำได้นั่นเนาะเราฟังให้ดีถ้าเราอยู่ในครอบคนรวยนี่ได้เนื้อกุรบันมาแล้วหนึ่ง กินเอง ในครอบครัวนี่ ไหวกิน สอง ซอดาเกาะห์โตให้กับคนยากคนจน ป้าไปให้คนรวยเหล่านั้นไม่ได้ ป้าไปเฮโบให้กับ คนอื่นด้วยความรักความเสน่หาก็ไม่ได้อันนี้ตามกฎมุอ์ตามัดนั่น คือที่ทำได้หนึ่งได้เนื้อกุรบันมาแล้ว มาหุงกินเองทำกินเอง สองก็คือถ้าเห็นคนจนเหล่าเจกโต สามทำนูรี ทำนูรีหมายความว่าเชิญหาคนที่รวยมากินคนจนมากินที่นั่นได้ทั้งเพ แต่เราจะให้คนรวยโตไปไม่ได้ ซาเกิดขึ้นมานี่แหละ อยู่ในตู้เย็นเราเพื่อนมาที่บ้านเพื่อนเขารวยเหมือนกันไม่ใช่คนจนเราจะเอาเนื้อกุรบันนี้ที่เราได้รับมาแล้วนี้เราจะให้กับเพื่อนคนนั้นซึ่งเป็นคนรวยไอ้นี่ไม่ได้ ตามโกนมุอ์ตามัดยุมฮูดส่วนใหญ่ของมัซฮับชาฟิอียะห์ ทันมาไม่ดูเนาะเอาสรุปถ้าเราเป็นคนรวยได้รับเนื้อกุรบันมาแล้วที่ทำได้คือ3ประการหนึ่ง ไหวกินเอง ทำอาหารการกินที่บ้าน สอง ซอดาโก พบคนยากคนจนเราก็แจกโต สาม ทำนูรีเตียนหามาแล้วต่างรวยต่างจนไม่เกี่ยวเลยเราปรุงให้สุก เราเสตุ้งแจกเราหามากินที่บ้านเลี้ยวเตะ อันนี้ได้ นะพอเข้าใจเลยนะ วัลลอฮุอาลัม เอาเคยสงสัยตรงไหนมั่ง ถามลองว่ามาเลยที่ เดี๋ยวว่า ถ้า สงสัยอยู่เนาะ นะคนจนที่ว่านี้บ้านเราว่าห้าเช้ากินค่ำคือรายได้กับรายจ่ายไม่เพียงพอ นะยกตัวอย่างรายจ่ายนี่เช็คโนเช็คนี้แล้ววันละ200ยกตัวอย่าง แต่รายได้นั้นเฉลี่ยกันแล้วตกใน140-150หรือไม่ถึง200อะไรปะเนี่ย นั่นเลยก็เรียกว่าปากีต มิสกิน ถ้าว่าไม่เกินครึ่ง ต้องการวัน200แต่ห้าได้100ลงมานั้นคือปากีร นะแต่ถ้าโรยขึ้นไปไม่ถึง200นั้นก็เรียกมิสกิน พนันเลย อันนี้มันยากเหมือนกันแล้วนะบางทีเราตามตัวเราเราไม่รู้จักเสียด้วยซ้ำเนาะแต่ถึงเนื้อกุดบันที่ เขาให้เรามาแล้วนี่ ถ้าเราซ้ำไม่มั่นใจนะบางคนฟังแล้วอีชานป้าไก่มัวนี่ไม่รู้ในคนจนในคนรวย ถ้าไม่รู้นะง่ายๆเรากินเสียเม็ด <laughs> เราไว้กินเอง กินเราทำไม่สุกมั่งเราเจ๊กมั่งเรากินเองมั่ง นี่ปลอดภัย นะ พอเราไม่รู้แหละนะไม่รู้ในปากีสในมิสกินในคนรวย นั่นแหละ ถึงคำว่ารวยนี้นี่ไม่ใช่ว่าต้องย่างดินเสียที่รายนั่นคือรวยนี้ที่ว่าคือไม่ใช่คนจนนั่นเลย ที่ไม่ใช่ปากีสมิสกินนั้น เขาเรียกว่ารวยเลย นั่นแหละ ถึงถ้าว่ารวยนั้น นั่นแหละเหมือนที่ว่านั้นเนื้อกุรบันตรงนี้ เมื่อเรารู้จักตัวเราแล้วนี่ที่สำคัญเนี่ยต้องบริหารจัดการเนื้อนี้ให้ถูกต้อง นะเหมือนที่ผมสรุปเลยว่าเราไม่รู้ว่าในผู้กลุ่มของคนรวยคนจนแจกเนื้อปันปลือนะทำปันปลือเราโทงง่ายๆจำไว้อย่างเดียวว่าถ้าเนื้อกุรบันจ้าเลยก็กิน นะ <laughs> กินแล้วทำให้สุก ทำให้สุกหรือไม่ถ้าแจกมันก็ต้องนึกอย่างเดียวว่าแจกจำโป คนปาเกียรติมิสกินกัน เอาปนันว่าเนาะมันง่าย <laughs> ถ้าได้เรามาแล้วเนื้อนี้หนึ่งจานทำกินเองถ้าไม่กินเองก็คือทำโนรีเซตุ้งแจกเปื่อนนะเปื่อนมากินที่บ้าน หรือไม่ก็ ถ้าพบคนที่อยากคนจนเราก็ให้ นั่นคือปลอดภัย ปนันว่าเนาะ แต่เดี๋ยวอีเหยกให้ฟังในปากีสในคนรวยถึงเรามันงงนะมันมากเรื่อง กาเราโทงไหวถือไหวเท่านั้นแหละ หนึ่งกินเองสองทำเลยก็แจกให้เพื่อนกินสามตาหายมังก็คือ ให้กับปากีสมิสกิน นะเท่านั้นแหละ เนาะวัลลอฮุอาลัม
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิส ใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำ ซัมซัมแฟมิลี่ช็อป จำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน